สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RizingFaze นะครับในวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม Ragnarok X Next Generation กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการลงดันเจี้ยน Dark Lord นะครับสำหรับ Assassin โดยเฉพาะเลยนะครับว่า Assassin เนี่ยมีหน้าที่หลักๆในการลงดันเจี้ยน Dark Lord ยังไงบ้างนะครับโดยที่ในช่วงนี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะเลเวลอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ บวกๆกันแล้วนะครับหมายความว่าทุกคนเนี่ยใกล้ที่จะต้องลงดันเจี้ยน Dark Lord แล้วนะครับเพราะดันเจี้ยน Dark Lord เป็นดันเจี้ยนที่จะสามารถลงได้ตอนเลเวล แปดสิบแปด เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ ซึ่งผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าดันเจี้ยน Dark Lord ยากเนี่ยง่ายกว่าดันเจี้ยนของแดคูล่ายากเยอะมากเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องของการว่าต้องลงแดคูล่าเนี่ยผมแนะนำว่าให้เราข้ามมาลงที่ดันเจี้ยน Dark Lord เลยจะง่ายกว่ามากๆนะครับและอุปกรณ์ที่จะ drop ในดันเจี้ยนของ Dark Lord นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์เลเวล เก้าสิบ นั่นเองนะครับส่วนวิธีลงทำยังไงแล้วก็วิธีการเล่นสำหรับ Assassin เนี่ยเทคนิคสำหรับ Assassin นะครับทำยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับโอเคครับก่อนอื่นเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของวิธีการผ่านนั้นก่อนเลยแล้วกันนะครับหลักๆของวิธีการผ่านของ Dungeon Dark Lord นะครับมันอยู่ที่ damage ของปาร์ตี้เป็นหลักเลยนะครับหมายความว่าในปาร์ตี้เนี่ยจะต้องปิด damage บอสให้ทันก่อนที่บอสจะใช้ skill รอบที่สองนั่นเองนะครับถ้าสมมุติว่าเราสามารถที่จะปิด damage บอสได้ทันก่อนใช้ skill รอบที่สองเนี่ยยังไงก็ผ่านแน่นอนนะครับแค่นี้เลยเพราะว่าอย่างอื่นในส่วนของ Dungeon Dark Lord นะครับ mechanic ในการหลบ skill ของ dungeon นี้เนี่ยมันง่ายมากนะครับเข้าใจง่ายมากๆเลย อ่ะโอเคครับตรงนี้นะครับพอเราเริ่ม dungeon เข้ามานะครับก็ให้เราเข้ามาตั้งค่าปิดเคลือบพิษไปก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้เคลือบพิษใน dungeon นี้เนี่ยเราจะตีค่อนข้างเบานะครับเนื่องจากว่า monster หรือว่าบอสใน dungeon นี้จะเป็นธาตุ undead หรือธาตุ shadow ซะส่วนใหญ่นะครับอ่ะเราก็ปิดเคลือบพิษไปก่อน จากนั้นตรงนี้นะครับก็ให้เราเนี่ยกดตี auto นะครับแล้วก็ตี monster ที่เกิดมารอบๆให้หมดเลยนะครับตรงนี้ไม่มีอะไรมากแค่ตี monster อย่างเดียวนะครับ มันก็จะมี Raydric นะครับมี Raydric Archer แล้วก็จะมี Injustice นะครับที่จะเกิดมาเรื่อยๆตรงนี้ พอเราตี monster ไปสักพักหนึ่งนะครับ monster ที่มันชื่อว่าไลบิโอเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมานะครับเห็นไหมมันจะเกิดขึ้นมาสองตัวมีตัวตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวด้านบนตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับซึ่ง monster ไลบิโอเนี่ยจะเป็น monster ที่ตีแรงมากนะครับตีทีประมาณหนึ่งล้านสี่เลยนะครับซึ่งเราไม่ต้องกลัวนะครับเรายืนตีกับมันไปเลยถ้าเราโดนมันตีตายเราก็สามารถที่จะกดคืนชีพได้เรื่อยๆนะครับตรงนี้คือเราสามารถจะคืนชีพได้เรื่อยๆไม่ต้องให้พระชุบก็ได้นะครับ เนี่ยเนี่ยเราโดนตีไปล้านสี่ครับเราก็กดคืนชีพเห็นไหมฮะเราก็กดคืนชีพขึ้นมาได้เรื่อยๆแล้วเราก็ตีไลบิโอไปอย่างเดียว เนี่ยแล้วก็เคลียร์มอนครับ แล้วสุดท้ายมันก็เหลือแค่ไลบิโอตัวเดียวแล้วก็คือเคลียร์ไลบิโอครับ ไอ้ Dark Illusion ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับเราตีมันไม่ได้อยู่แล้วพอเราเคลียร์ไลบิโอได้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะบอกว่ากำลังจะไปถึง Seal Island ก็คือมันจะเข้าสู่ phase ต่อไปแล้วหรือเป็นห้องต่อไปแล้วนะครับเราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่ะโอเคพอเราเข้ามาที่ห้องนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากอีกเช่นเดียวกันสำหรับห้องนี้มันก็จะมีซอมบี้เกิดขึ้นมานะครับตรงนี้จะมีซอมบี้เกิดขึ้นมาเต็มไปหมดเลยแล้วก็เดี๋ยวจะมีคนคุกวิ่งขึ้นมาจากตรงด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับก็ไม่มีอะไรมากเราก็แค่เคลียร์มอนอย่างเดียวมอนมันไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ เนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นมาครับเราก็วิ่งเคลียร์เคลียร์เคลียร์ไปเรื่อยๆครับ อ่ะพอเราเคลียร์ซอมบี้ตรงนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีซอมบี้คนคุกเนี่ยวิ่งขึ้นมาจากข้างล่างอีกนะครับเราก็เคลียร์ซอมบี้คนคุกเพิ่มเติมนะครับ โอเคตรงนี้นะครับพอหลังจากที่เราเคลียร์ซอมบี้คนคุกเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เราวิ่งลงมาด้านล่างนะครับพอเราวิ่งลงมาด้านล่างเราจะเจอกล่องอยู่หนึ่งกล่องตรงนี้นะครับซึ่งกล่องตรงนี้มันจะชื่อว่า Evil Box นะครับเราไม่ต้องไปตีมันนะฮะเนื่องจากว่าถ้าสมมติเราตีมันจนตายเนี่ยมันจะเรียกสติงออกมาสี่ตัวนะครับซึ่งสติงสี่ตัวเนี่ยมันจะตีเราแรงมากนะครับแล้วเราก็จะตายได้ให้เราวิ่งผ่านไปได้เลยนะครับไม่ต้องไปสนใจมันเลยนะครับมันมีแค่เอาไว้หลอกล่อเฉยๆเราก็วิ่งผ่านไปนะครับแล้วก็เข้าไปสู่ด้านล่างครับมันจะเป็นเหมือนโซนคอลอสเซียมนะครับแล้วก็วิ่งเข้าไปเลย โอเคครับพอหลังจากที่เราเข้ามาในโซนคอลอสเซียมแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะมี monster เกิดขึ้นมาทั้งหมดสามตัวนะครับห้องแรกเนี่ยมันจะเป็นวัวแดงก่อนนะครับวิธีการสู้กับวัวแดงเนี่ยง่ายๆเลยครับคือให้ assassin เนี่ยวิ่งเข้าไปนะครับวิ่งเข้าไปแล้วก็ปามีดใส่หนึ่งทีครับใช้ skill Venom Dart นะครับปาใส่หนึ่งทีแล้ววิ่งออกมาครับ อ่าวิ่งออกมาอ่าวัวแดงมันก็จะวิ่งตามเราใช่ไหมเราก็ปล่อยให้เพื่อนยิงไปครับปล่อยให้เพื่อนยิงเพื่อนตีไปแค่นี้มันมันก็ตายแล้วนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราเข้าไปยืนตีกับบอลเนี่ยบางทีเนี่ยไอ้วัวแดงตัวเนี้ยมันจะใช้ skill ระเบิดนะครับถ้าสมมุติว่าใช้ skill ระเบิดรอบ map เนี่ยมันจะหลบค่อนข้างยากนะครับแล้วอาจจะตายทั้ง map ได้นะครับเราต้องมีคนแยกออกมาหนึ่งคนเพื่อที่จะทำให้เราไม่โดน damage แล้วก็ทำให้บอสมันไม่รีเลือดนะครับเพราะถ้าสมมติทั้งห้องตายหมดบอสมันจะรีเลือดนั่นเองนะครับโอเคพอหลังจากที่เราเคลียร์วัวแดงเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากเนี้ยมันจะกลายเป็นเอ่อม้าดำนะครับพอม้าดำเกิดมันจะเกิดอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับให้เราเนี่ยทำเหมือนเดิมก็คือวิ่งไปปามีดเหมือนเดิม อ่ะม้าดำจะเกิดอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับแล้วก็วิ่งมาแล้วก็ปามีดใส่ Venom Dart หนึ่งทีแล้วก็วิ่งออกมาครับ เนี่ยเราจะใช้วิธีเน้นปา Venom Dart เรื่อยๆนะครับอ่าเห็นไหมเราจะปา Venom Dart เรื่อยๆนะครับแล้วก็ปล่อยให้เพื่อนตีไป ปา Venom Dart เรื่อยๆ เราอย่าเข้าไปยืนแลกนะเพราะว่าเราเข้าไปยืนตีกับมันเนี่ยเราโดนมันตีทีเดียวก็คือตายเลยนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนตายพร้อมๆกันห้าคนเนี่ยจะทำให้มอนมันรีเลือดนะครับแล้วเราต้องมาเริ่มตีใหม่เลยมันจะเสียเวลานะครับสำหรับแอดเนี่ยก็แนะนำว่าให้ใช้วิธีปามีดแล้วก็ปาบ่อพิษไปเรื่อยๆแบบนี้ดีกว่าแล้วก็ให้เพื่อนตีไปเรื่อยๆคือเวลาเพื่อนตายเนี่ยก็จะสามารถกดคืนชีพได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับมันไม่ได้อันตรายอะไรสำหรับห้องนี้เนี่ยพอมอนมันวิ่งตามเราเนี่ยอย่างเมื่อกี้มอนมันวิ่งตามเรานะครับเราก็แค่เดินออกพอเราเดินออกมาสักพักหนึ่งเพื่อนเรายิงมอนไปเนี่ยมอนมันก็จะหันกลับไปตีเพื่อนเราเองแค่นี้เราก็หันกลับไปปา Venom Dart ใส่เหมือนเดิมนะครับ แค่นี้เราก็ปล่อยเพื่อนตีไปเรื่อยครับใช้ Venom Dart เพื่อไม่ให้มอนมันรีเลือดแค่นั้นเองแล้วเราก็ห้ามตายครับแค่นี้มอนมันก็ตายเรียบร้อยโอเคพอหลังจากที่ม้าดำตายเรียบร้อยแล้วนะครับมันจะกลายเป็น Bloody Knight นะครับจะมี Bloody Knight เกิดมาอยู่กลางห้องนะครับสำหรับ Bloody Knight ก็ใช้หลักการเดียวกันเลยก็คือเน้นแปะพิษนะครับสำหรับแอดอย่าเข้าไปตีกับมันนะครับให้เราแปะพิษไปเรื่อยๆแล้วก็ห้ามตายแค่นั้นเองปล่อยให้เพื่อนคนอื่นอย่าง Snipe หรืออย่าง Knight หรืออย่างอะไรเขาตีกันไปนะครับ เราก็อาจจะปาบ่อพิษไว้ก่อนเลยก็ได้ครับกลางห้องแล้วเราก็ปา Venom Dart ใส่ครับจากนั้นให้เราอย่าตายครับอย่าเข้าไปยืนตีกับมันนะเนี่ยเห็นป่ะเวลาเพื่อนตีกับมันเนี่ยโดนทีเดียวตายเลยนะตรงนี้นะครับสำหรับ skill ที่มันเป็นวงกว้างๆแบบนี้วิธีการหลบง่ายๆเลยนะครับสำหรับตัว skill นี้ของ Bloody Knight นะครับ Meteor Storm เนี่ยให้เรากด skill หายตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น Roll Away หรือ Hiding ก็ได้นะครับหรือจะเป็น Play Dead ก็กดได้เช่นเดียวกันแต่ว่า Play Dead เนี่ยมัน cooldown ค่อนข้างนานนะครับก็เลยแนะนำเป็นพวก Roll Away หรือ Hiding มากกว่านะครับเนี่ยพอมันใช้ skill นี้แล้วก็กด Hiding ได้เลยหรือกด Roll Away ได้เลยปุ๊บพอกด Roll Away ปั๊บเห็นไหมว่ามันจะมีอุกกาบาตพุ่งลงมาใส่เพื่อนนะครับก็คือเพื่อนที่ไม่ได้กด Play Dead หรือไม่ได้กดหายตัวเนี่ยมันจะมีอุกกาบาตพุ่งลงมาใส่เพื่อนส่วนเราที่หายตัวอยู่อุกกาบาตก็จะไม่มานะครับวิธีการหลบก็คือง่ายๆแค่นี้ก็คือหายตัวอย่างเดียวเลย อ่ะพออุกกาบาตหมดแล้วปุ๊บเราก็ออกมาปามีดเหมือนเดิมครับปามีดเหมือนเดิมแล้วก็ลากเหมือนเดิมให้เพื่อนคนอื่นยิงไปอ่ะเรียบร้อยแค่นี้ Bloody Knight ก็ตายแล้วนะครับหลักๆมันอยู่ที่ damage นะครับถ้าสมมุติว่าทุกคนตายหมด Bloody Knight ก็รีเลือดแค่นั้นเองนะครับเราก็ต้องห้ามตายก็คือใช้แปะพิษเราห้ามตายแค่นี้ครับหลักการสำหรับ assassin สำหรับห้องตรงคอลอสเซียมตรงนี้นะโอเคต่อไปครับหลังจากที่เราเคลียร์มอนไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เราวิ่ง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 ขึ้นมาครับมันก็จะมีตัวกล่องนะครับ Evil Box ตรงนี้ให้เราตีไปนะครับตรงนี้ตีได้นะครับตีไปเลยเนี่ยหลังจากที่เราตี Evil Box เสร็จแล้วนะครับเราก็จะถูก warp ไปที่เขาวงกตนะครับหลักๆของเขาวงกตเนี่ยก็เพียงแค่วิ่งไปให้ถึงสุดทางเดินที่อยู่ข้างบนนู่นนะครับเดินไปโดยที่ต้องหลบบ่อไฟหลบควันไฟหลบไฟพุ่งอะไรพวกนี้ด้วยนะครับแล้วก็ต้องหลบ Dark Illusion ด้วยมันจะมี Dark Illusion บิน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 มาแล้วก็จะตีเรานะครับเราต้องเดินหลบพวก Dark Illusion ด้วยนะครับอันนี้ก็เดินออกมาทางซ้ายนะฮะแล้วก็วิ่งขึ้นมาอ่าตรงนี้จะมี Dark Illusion เดินมาเห็นไหม Dark Illusion มันก็จะบินมาเราต้องอย่าโดนมันโจมตีเพราะถ้าเราโดนมันตีปุ๊บเราตายเลยนะครับมันตีแรงมากตรงนี้จะมีเหมือนเป็นบ่อไฟอยู่ที่เราจะไม่สามารถวิ่งผ่านไปได้ถ้าเราวิ่งชนมันก็คือเราจะตายแน่นอนนะครับให้เราวิ่งมาเหยียบตรงนี้ก่อนครับมันจะเป็นเหมือนวงเวทนะครับเราเหยียบตรงนี้ปุ๊บแล้วมันจะทำให้บ่อไฟเนี่ยมันหายไปนะครับเราก็วิ่งมาเหยียบวงเวทก่อนปั๊บพอเหยียบวงเวทเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะบอกว่า barrier เพลิงถูกลบล้างแล้วอ่ะเห็นไหมไอ้บ่อไฟมันก็จะหายไปอ่ะพอมันหายไปปุ๊บเราก็วิ่งย้อนกลับมาแล้วก็วิ่งขึ้นไปครับจากนั้นก็วิ่งซ้ายฮะ วิ่งขึ้นนะครับ วิ่งออกซ้ายนะครับ อ่ะตรงนี้สำหรับตรงนี้ผมเจอเอ่อทางตันนะครับสำหรับใครที่ไม่ใช่อาชีพแอดหรือไม่ใช่อาชีพ Knight เนี่ยถ้าเจอทางตันแบบนี้ก็อาจจะต้องย้อนกลับนะครับแต่สำหรับอาชีพแอดหรืออาชีพ Knight เนี่ยมันจะมี skill ที่สามารถพุ่งได้นะครับซึ่ง skill พุ่งเนี่ยมันสามารถที่จะพุ่งข้ามช่องตรงนี้ได้นะครับเช่น skill Roll Away ที่มันจะสามารถกลิ้งเข้าไปได้เนี่ยมันจะสามารถกลิ้งข้ามช่องตรงนี้ได้นะครับตรงนี้ผมก็ใช้ skill กลิ้งข้ามไปเลยนะฮะเนี่ย ป๊าบเห็นไหมมันก็กิ้งข้ามมาได้เลยนะครับแล้วมันก็จะมาถึงตรงเส้นชัยตรงนี้ก็คือเหมือนเป็นเส้นชัยให้เรานะครับเข้า warp ไปมันก็จะไปถึงห้องบอสแล้วพอถึงห้องบอสแล้วปั๊บเนี่ยให้เราวิ่งเข้าไปเหยียบ warp ครับแค่นี้เองนะครับวิ่งเข้าไปเหยียบ warp มันก็ได้มี cutscene นะครับโดดลงมาที่ห้องบอสนะฮะตรงห้องบอสเนี่ยพอมาถึงปุ๊บให้เรานะครับวิ่งขึ้นไปหยิบดาบก่อนนะครับวิ่งมาก็ได้เป็น cutscene ดึงดาบออกมานะครับตรงนี้ก็คือให้ข้ามไอ้ cutscene ได้เลยนะครับจากนั้นตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มมาถึงช่วงของการตีบอสและมันจะมี Dark Lord อยู่ตรงกลางห้องตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้ต้องบอกไปก่อนนะว่าไอ้ขอบตรงนี้เราต้องห้ามเดินตกนะครับเนี่ยห้ามเดินตกออกไปข้างนอกนะไม่งั้นคือเราตกไปตายเลยนะมันเดินตกได้นะครับต้องระวังดีๆแล้วก็สังเกตครับห้องตรงนี้มันจะเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมมันจะมีบ่อพิษเกิดทั้งหมดสี่จุดครับเนี่ยซ้ายบนหนึ่งจุดซ้ายล่างหนึ่งจุดขวาล่างหนึ่งจุดแล้วก็ขวาบนหนึ่งจุดนะครับซึ่งไอ้บ่อพิษพวกเนี้ยเราต้องห้ามให้บอสไปยืนอยู่บนบ่อพิษนะครับเพราะถ้าสมมุติว่าบอสยืนอยู่บนบ่อพิษเราจะตีบอสเข้าแค่ทีละหนึ่งนะครับหลักการง่ายๆเลยนะครับก็คือมาถึงเนี่ยเรายืนตรงกลางเลยเรายืนตรงจุดเกิดเลยนะครับแล้วเราก็ให้ snipe เนี่ยยิงมานะครับให้ snipe ยิงบอสพอ snipe ยิงบอสปุ๊บบอสมันจะวิ่งเข้ามาหา snipe พอบอสวิ่งเข้ามาหา snipe ปั๊บแล้วสมมุติว่าบ่อพิษมันเกิดอยู่ตรงทางซ้ายมือนะครับก็ให้เราเนี่ยลากบอสออกไปทางขวามือแทนนะครับแล้วแค่นี้มันก็สามารถตีได้นะฮะนี่ก็ประมาณนี้ อ่ะเราก็ดูเห็นไหม snipe ยิงมาปุ๊บพอบอสเดินมาหาเราเนี่ยปั๊บมันจะมีบ่อพิษขึ้นซึ่งมันจะสุ่มเกิดนะบางทีมันก็อาจจะไปเกิดซ้ายบนอ่ะไปเกิดขวาบนแต่รอบนี้คือเกิดซ้ายล่างนะครับทีเนี้ยเราจะยิงมันไม่เข้าแล้วเราจะตีเข้าทีละหนึ่งนะครับให้เราเนี่ยดึงออกมาขวามือนะครับลากออกมาขวามือทั้งตี้เลยนะวิ่งออกมาขวามือนะครับบอสมันก็จะวิ่งตามลงมาพอมันวิ่งออกมาจากบ่อพิษแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถตีมันได้นะครับอ่ะเห็นไหมพอมันออกจากบ่อพิษแล้วปุ๊บเราก็จะตีมันขึ้น damage แล้วเราก็จะตีมันเข้าครับก็ตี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 ไปเรื่อยครับไม่มีอะไรเลยตรงเนี้ยตีอย่างเดียวพอตีไปเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าสู่ phase ที่มันจะไล่ skill นะครับตอนเลือดเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเหลือ หนึ่งร้อยสิบสอง หลอดนั่นเอง phase เนี้ยเราจะไม่สามารถทำ damage อะไรใส่บอสได้เลยนะครับอาชีพอื่นๆที่ไม่ใช่แอดนะครับให้ใช้ Play Dead นะครับให้ใช้ Play Dead หรือถ้าเป็นอาชีพที่ถึกๆเช่นแบบ priest ที่เลือดเยอะๆหรือ wizard ที่เลือดเยอะๆอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ต้องหลบก็ได้เพราะว่า damage มันก็ไม่ได้แรงมากขนาดนั้นนะครับ priest ที่เลือดเยอะก็สามารถยืนชนได้นะครับส่วนถ้าเป็นแอดก็ใช้วิธีหายตัวนะครับวิธีหายตัวแค่นั้นเลยก็จะหลบได้อาจจะรอสักพักหนึ่งเนี่ยครับนะรอสักพักหนึ่งให้มันไล่สักแป๊บหนึ่งอ่ะแล้วก็หายตัวครับปุ๊บพอหายตัวแล้วปั๊บเนี่ยพอมันระเบิดตุ้มตุ้มตุ้มเห็นไหมเราไม่โดน damage เลยนะครับเนี่ยส่วนคนที่ Play Dead ก็ไม่โดน damage เช่นเดียวกันนะครับจากนั้นเราก็รอครับยืนรอให้ snipe ยิงไปเรื่อยๆเหมือนเดิมให้ snipe ยิงไปเรื่อยๆจนกว่าบอสเนี่ยมันจะวิ่งออกมาหา snipe อ่ะเราก็ยืนแถวเนี้ยอ่ะเห็นไหมพอบอสมันวิ่งมาหา snipe ปุ๊บเราก็ตีบอสเลยครับตีบอสไปเรื่อยๆครับ ตีบอสไปเรื่อยเหมือนเดิมเลยพอตีบอสไปเรื่อยสักพักหนึ่งนะครับพอเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าเหลือเลือดประมาณหกสิบห้าหลอดเนี่ยบอสมันจะแปลงร่างนะครับมันจะหายไปแล้วมันก็จะกลายเป็นเอ่อประตู illusion door นะครับเราจะต้องเอา damage ไปสู้จนกว่าไอประตูเนี้ยมันจะระเบิดนะครับอ่ะเราก็ตีไป ตรงนี้เราไม่ต้องสนใจบ่อพิษนะสำหรับการตีประตูอ่ะไม่ต้องสนใจบ่อพิษนะครับแล้วก็ตีไปเรื่อยๆ เห็นไหมมันจะเหมือนมีมันจะเหมือนมีอะไรพุ่งๆเข้ามาเข้าเข้าออกออกอะตรงเนี้ยนะครับก็คือตอนนี้ damage เราทัน พอ damage เราทันปุ๊บเนี่ยไอเข็มมันก็จะพุ่งเข้ามาไม่ได้มันก็จะโดนดันออกไปเรื่อยๆอะไรประมาณนั้นนะครับทีนี้พอเราตีประตูจนแตกแล้วปุ๊บเนี่ยบอสมันก็จะออกมาครับ Dark Lord มันก็จะออกมาซึ่งเวลา Dark Lord ออกมาตอนหลังจากประตูแตกแล้วเนี่ยมันจะออกมาแล้วมันจะ stun ด้วยนะครับตอนนี้ก็ตีธรรมดาไปก่อนครับสักพักนึงเนี่ยรอให้ไอ้บ่อพิษมันหายไปนะครับนะเดี๋ยวดูนะตีไปปุ๊บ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  อ่ะมันมา stun พอบอสมันออกมาแล้วมัน stun ปุ๊บเนี่ยบ่อพิษหายไปครับพอบ่อพิษหายไปปุ๊บหมายความว่าเราสามารถที่จะทำ damage ใส่บอสได้แล้วเราก็ใช้พวก skill ที่แบบเอ่อ skill แรงๆที่สุดของเราอ่ะอัดเข้าไปเลยครับไม่ว่าจะเป็น Mirror Image หรือ skill ของอาชีพอื่นๆก็คืออัด skill เข้าไปเลยตอน phase นี้นะครับเพราะว่าถ้าสมมติ damage เราไม่ทันแล้วบอสมันไม่ตายใน phase นี้นะครับถ้าบอสมันหาย stun ก่อนเนี่ยอาทีเนี้ยเราจะไม่ผ่านแล้วเพราะว่าบอสเนี่ยมันจะใช้ skill ไอ้ที่มันชาร์จพลังอีกรอบนึงซึ่งไอ้ตอนที่มันใช้ skill ชาร์จพลังรอบที่สองเนี่ยเพื่อนๆที่ใช้ Play Dead ไปแล้วเนี่ยมันจะยัง cooldown ไม่เสร็จนะครับมันจะ cooldown ไม่ทันทำให้เพื่อนตายนะครับพอเพื่อนตายเนี่ยบอสมันก็จะเติมเลือดขึ้นมาแล้วมันก็จะเข้าสู่ berserk ด้วยจะตีแรงขึ้นด้วยทำให้เราไม่ผ่านได้นะครับหมายความว่าวิธีการจะผ่านเนี่ยเราจะต้องทำให้บอสตายตั้งแต่ตอนที่มัน stun ตรงนี้นะครับ Mirror Image โดดเข้าไปปั๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อยครับแค่นี้เลยเห็นไหมพอบอสตายพอเรา damage ทันบอสตายแค่นี้ก็คือผ่านได้แล้วครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการลงดันเจี้ยน Dark Lord ระดับยากนะครับโดยเฉพาะวิธีการเล่นของอาชีพ Assassin นะครับเป็นยังไงกันบ้างฮะเล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยใช่ไหมแล้วมันก็ง่ายกว่าดันเจี้ยนแดคูล่ายากมากๆด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่รับชมคลิปมาจนจบนะครับและถ้าใครที่อยากจะรู้ข้อมูลหรือเทคนิคอื่นๆนะฮะก็สามารถที่จะพิมพ์บอกกันที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ไว้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ